เอามาเบิ่งเสี่ยอ้อมเพิ่นเฮ็ดแผ่นยางพี่น้อง เพิ่นเป็นโอกาสพอดีมากินข้าวเที่ยงเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแผ่นยาง เอาหยังใส่ครับนั่น
กรด
น้ำกรด น้ำกรดบริสุทธิ์นี่บ่ครับ
กรดต้มน้ำ
โอ้ เนี่ยเฮามาสิฮู้ว่าใส่ส่ำใดส่ำใด โอ้ ตวงคือแก้วเป๊กนี่บ่
เออ
อ๋อ นี่ถาดนี่ 2 กิโลแม่นบ่ เนี่ย ใส่น้ำเฮ็ดหยังบัดนี้
ใส่นะเนาะ
ประเทศกับแม่ออกเพิ่นพี่น้อง แต่ละมื้อนี่ล่ะ เป็นงานประจำเลยนะครับนี่ งานประจำเลย นี่ครับ โอ้ย ว่าแม่นนมสด โอ้ย ว่าแม่นนมสด นมกาอันอิหยังล่ะนี่ เอามาตักสดเบิ่งนี่ นี่ครับ การเฮ็ดแผ่นของเพิ่น เฮ็ดมาได้จักปีนี่ แม่ยาย
2 ปี
โอ้ย มันบ่ทันได้พอหัว พอเบียดแต่หัวแหละถ้าพุ่น โอ้ย เนาะ สิสัมภาษณ์หยังก็บ่ได้ บ่ได้ตัดต่อได้ เอาใหม่ นั่นแหละ ประเทศไทยล่ะพี่น้อง เพิ่นผสมแล้ว เฮาต้องใส่เกิบบูทบ่ฮึ
ใส่ก็ได้ดอก
โอ้ นี่บ่ อันแนวคนเพิ่น โอ้ คือดีแท้ นายเฮ็ดเองบ่แนวคน
เฮ็ดเอง
วันนี้โดนปานใดมันจั่งสิแข็งนี่
เออ บ่พอนาทีดอก
โอ้ เอามาคน คนเทื่อละอันซะก่อนบ่ จั่งเอามาตัวใหม่มาใส่
แม่น
ถาดนี่บ่ 2 กิโล
ค่ะ
โอ้
ถาดนี่แหละค่ะ 2 กิโลนะคะ
เพิ่นเว้าไทยได้พี่น้อง <laughs> ไปไสล่ะเพิ่นนั่น ไปไสล่ะหั่น
โอ้ย ออกกอก
โอ้ยเนาะ โอ้ย จะร้อนหนึ่งพอดีที่สะหั่น โอ้ย มันเป็นคือน้ำนมงัวพอรู้เนาะ สมัยแต่กี้บ้านเฮาเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ บ่ทันอกทันใจเพิ่นว่าซุมื้อนี้ขาย เอาน้ำกรดคนในกระโปงขายโลด กุเลกุเลขายโลด ตัวนี้เพิ่นรับเงินก้อนเต็มๆนะนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาออก เพราะนี่เพิ่นถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นเอาออกครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าได้ 3 ตันกว่าแล้วครับ แค่เพียงแค่ 2 เดือนกว่าๆครับ โอ้ บ่แม่นน้ำนมงัวผสมนมสด นั่นได้ละ ว่ามาเฮ็ดเถินแผ่นน่ะ เฮ็ดหยังก่อยะนี่ โอ้ ต้องรอให้แข็งพุ้นบ่ยะนี่ เนาะ เฮาก็เสียบปลั๊กนี่ นี่นะครับ ตัวเฮ็ดอันแผ่น เฮาใส่ตัวใดก่อนนี่ ยามเฮาเฮ็ดแผ่น โอ้ ตัวนี้เฮ็ดลายแม่นบ่
แม่น
มีชื่อพร้อมบ่อยู่นี่ เฮ็ดเป็นลายชื่อไว้พร้อมบ่ เสี่ยอ้อม โอ้ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็นแผ่นเรียบก่อนพี่น้อง มันสิเป็นแผ่นเรียบก่อนตัวนี้ แล้วก็มาอัดลายครับนี่ ใส่ไฟฟ้าครับ นี่ สวิตช์เพิ่น ครับ เริ่มแข็งแล้วเด้นี่ครับ เริ่มแข็งแล้วครับ นั่น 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 ว่ามันวุ้นบักตาลพี่น้อง <laughs> เทื่อละจักถาดล่ะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 12 ถาด 11 ถาด
เอ็ดถาด ต่อถังหนึ่ง
ต่อถังหนึ่ง โอ้ย เพิ่นเฮ็ดไปตากแล้วเด้อพี่น้อง อันแต่เช้าพุ้น ตัวไฮ่นี่ครับ นี่ไฮ่เฮือนเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดไปตากแล้ว ได้จักแผ่นเกาะ
ประมาณ 30 กว่าแผ่น
อันไฮ่เดียวนี่บ่ พุทโธ นี่สี่ไฮ่เด้อพี่น้องนี่ รวมแล้ว 80 กว่าแผ่น บ่แผ่นหนาวนะครับ คันหนาวนี่ 250 แผ่นครับ ยามหนาว อย่าหัวติล่ะ อย่าหัว <laughs> โอ้ย แม่นเลาะเฮ็ดหยังน้อ จักยามใดสิมาเฮ็ดเนาะแผ่น ยางแผ่น บ่แม่นรมควันเด้อพี่น้อง ยางแผ่นอันตากแดดแม่นบ่
ยางแผ่นดิบ
ยางแผ่นดิบ
ชั้น 3
เกรดหยังเกาะ
3
เกรด A ชั้น 3 บ่ หรือเกรด B ชั้น 3 โอ้ย จักสิชั้น 3 อยู่ไสเนาะ ชั้นเดียวนี่ล่ะ ย่างขึ้นไปนี่โลด สิมาสองชั้นสามชั้นอิหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ สุดยอดครับ นี่กำลังเป็น อันเป็นบุญบักตาลแล้วครับนี่ แขนล่ะ โอ้ย คนรวยลาย รวยลาย
คนหายกว่า
โอ้ย ถังหนึ่งได้ 11 แผ่น
ถัง 70 ลิตร
เดี๋ยวตอนเป็นแผ่นสิถ่ายเบิ่งอีกพี่น้อง เอา ตัวนี้เอาหยุดไว้ก่อนครับ สันดอกหวา เฮ้ย